โอเคทุกคนนะคือวันนี้เนี่ยผมจะการมารีวิวชิมมี่นะทุกคนนี่แต่ว่าไม่ใช่ร่างแรกนะว่าร่างแรกผมเคยรีวิวไปแล้วนะผมจะมาทำการรีวิวร่างสองนะทุกคนนะมาลุยด้วยกันนะมาที่แน่ๆคือผมไม่เอาไปตัวเดียวแน่นอนฮะเอาไปตัวเดียวน่าจะเละนะมาแล้วก็คาแม็กมาตรงนี้ไอควาซ่านี่เก็บไว้ก่อนดีกว่าเผื่อแต่สุดท้ายมีตัวละครน่าสนใจมาคูป้ามาตรงนี้เลยแล้วก็เซคอมมาก็นี่มาฮะทุกคนเมตากอนเนาะมาลุยคือเราต้องทำการแชร์ตีก่อนฮะทุกคนถึงชิมมี่จะแปลงร่างนะเป็นอีกร่างหนึ่งเนาะมาฮะโจมตีมาหุ้ยอย่าโจมตีใส่ชิมมี่เราสิอืมเนี่ยนะนี่เลยตัวที่เราจะทำการใส่ชิมาโอเคเรียบร้อยเมตากอนเกือบตายคนมาฮันเวฟใส่พีจอต นี่ไงพีจอตศูนย์ damage เนาะแล้วก็เนเธอรัลวิช นี่ไงศูนย์ damage เหมือนกันแล้วก็โบสไตล์เป็น passive ของไคโอก้าทุกคน กับลูเกียสักตัวนี่แหละมาแท็กเกิลไป ยังโจมตีไม่เข้าแฮะจิก้าสมัทไง ตายเถอะนะวันพันแมน นี่ศูนย์ damage โอ้โหมันโกงไปไหม ด้านลายโจมตีมาฮะมามิเถความมือมา ช่วยช่วยช่วยชิงโต้มเลยไง สาระแสน damage เหรอแล้วไงอ่ะเพื่อน นายมาก็ได้คะแนนแหละนะมา อืม มันติดหลับด้วยเหรอ มาของโคตรเกลียดไคโอก้าคือมันน่าจะเป็น passive ไคโอก้าแล้วแหละผมว่าคือโคตรเกลียดผมเจอทีไรโคตรเกลียด มาเลยพี่จอร์ดอาตินายมาเลยพายุเหรอโอ้ นายทำอะไรเมดากอนเราได้เป็นทั้งเหล็กเลยนะเพื่อน ถ้าเร็วตียังอ่ะมาอโรมาแดนไปเดี๋ยวเวลาเปลี่ยนร่างแล้วสินะ นี่ไงใครที่ยังไม่เคยเห็นก็ดูไว้นะฮะทุกคนเรียบร้อยนะเดี๋ยวก็แปลงร่างละไม่นานนี้ก็น่าจะแปลงร่างละมาไฟดากอนไปเรียบร้อยครับพี่จอร์จเกือบตายไงแล้วก็ตายซ้ำอีกทีนึงอากิก้าสแมัชไปไปฉาทีสิ พี่จอร์จนายเป็นตัวน่ารำคาญศูนย์ damage โอ้โห แต่ว่านายเจอฉันซ้ำไปไงซ้ำไปศูนย์ damage แล้วเหรอทำไมมันศูนย์ damage บ่อยอย่างเฮ้ย มันศูนย์ damage บ่อยเกินไปละศูนย์ damage บ่อยเกินไปแล้วคลาสสิกใครวะมาเมกาพันเฮ้ยยังไม่ตายเหรอ มาการ์ดอิมแพคไป ตายเถอะตายไปซะ นั่นแหละเข้านาทีตายตายแน่นอนฮะตายสถานเดียวเรียบร้อยฮะสองล้านสี่แสนสี่ล้าน damage ตายเฮ้ย จริงมา นี่เดี๋ยวตายเกินเดี๋ยวตายเร็วเกินไปนะ โอ้นี่ไงเปลี่ยนร่างแล้วโอเคมาแล้วเกียรติเกือบเต็มด้วยมาฮะ งั้นเราตัดไปตอนที่เกียรติเต็มเลยแล้วกันมาในคนร่างแรกของท่านี้ก็คือลิสตอมนะมา นี่ไงลิสตอมใส่หนึ่งที่เป็นไงแล้วเกียรติคือเต็มแล้วไงมาไอ้แคนนอนไปฮะ ที่เหลือต้องจะเราต้องจัดการตัวละครที่มันน่ารำคาญไปนะ มาไฮเปอร์สเปซี่ฟูนี่ ชื่อโคตรยาวเลย ตายเถอะไคโอก้านายเป็นตัวน่ารำคาญตายซะ นี่ไงฮะ เรียบร้อยอยู่ในมิติซะ แล้วก็ลูเกียนติมาแล้วก็ดาราโจมตีมาต่อฮะฮาชิมิได้เวลา ulti แล้วทุกคนมา อันโดมาเลน กว่าผมจะรีวิวได้โอ้โห ผมจะทำการรีวิวได้ด้วยคนโคตรนานอ่ะ นาทีนี้ไม่กันเนาะกายภาพเนี่ยเออก็ดีอยู่โอเคน่าเป็นของผมฮะทุกคนงั้นนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับขอบคุณรับชมนะครับมากกว่าจะหาดูได้ที่ยากมากเลยนะผมบอกเลย